ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในห้องรับรองของเรานะคะ เรากำลังจะเตรียมตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็พบคุณหมออีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวเรามีนัดทำจมูกกันตอน 11 โมงนะคะ ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจาจานะคะ ตอนนี้อายุ 23 ปีค่ะ เป็นนักศึกษาอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ เมื่อเช้าได้เดินทางมาถึงที่ประเทศเกาหลี แล้วก็ได้นั่งรถตรงมาจากสนามบินมาที่โรงพยาบาล Objet เพื่อมาปรึกษาศัลยกรรมค่ะ ค่ะ จริงๆก็มีเพื่อนที่เป็นคนไทยอยู่ที่เกาหลีอะค่ะ ที่เคยทำศัลยกรรมที่โรงพยาบาลนี้มาก่อน แล้วก็เราก็เหมือนเห็นความเปลี่ยนแปลงของเพื่อนนะคะว่าสวยขึ้นมาก แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย ก็เลยมีความสนใจที่จะมาปรึกษาที่โรงพยาบาลนี้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะยากค่ะ แต่จริงๆแล้วพอเข้าไปดูทาง Instagram แล้วก็ช่องทางเว็บไซต์ของโรงพยาบาลนะคะ จะมีช่องทาง LINE Official ที่ให้ติดต่อ แล้วก็จะมีพี่ล่ามคนไทยที่คอยให้คำแนะนำปรึกษา ตรงนี้ก็จะง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในการเดินทางมาที่โรงพยาบาลนะคะ ช่องทาง Instagram ของโรงพยาบาลจะมีบอกวิธีการเดินทางไว้อย่างละเอียดเลยค่ะ แล้วก็ตัวโรงพยาบาลเองติดสถานีกังนัม ก็เลยอยู่ใจกลางตัวเมืองเลยค่ะ ง่ายมากๆค่ะ ค่ะ วันนี้ที่มาปรึกษาจะเป็นเรื่องของจมูกนะคะ โดยส่วนตัวค่ะเคยทำจมูกเมื่อประมาณ 1 ปี 6 เดือนที่แล้วค่ะ ที่เกาหลีนี่แหละค่ะ โดยการใช้กระดูกภายในจมูกเหมือนเดิมค่ะ แต่เหมือนเวลาผ่านไปอะค่ะ ปลายจมูกจะค่อนข้างตกก็เลยกังวลเรื่องนี้เป็นหลักค่ะ ค่ะ วันนี้หลักๆเลยก็อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของปลายจมูกอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ที่กังวลเป็นเพราะว่าปลายจมูกค่อนข้างตกตอนยิ้มค่ะ ก็เลยอยากแก้ตรงนี้เป็นหลักอยากให้เชิดขึ้นนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปปรึกษากับคุณหมอพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ปรึกษากับคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องจมูกค่ะ concern หลักๆที่พูดกับคุณหมอก็จะเป็นเรื่องปลายจมูกที่ตกแล้วก็จมูกที่ดูยาวเกินไปนะคะ ซึ่งคุณหมอก็แนะนำให้ทำจมูกให้เชิดขึ้นนิดนึงค่ะ โดยตรงนี้ค่ะจะเป็นความกังวลหลักๆ ซึ่งคุณหมอสามารถคลายความกังวลได้ดีมากๆเลย แล้วก็คุณหมอก็ขอดู reference แล้วก็ให้คำแนะนำว่าเราสามารถทำตามได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งดีมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าเป็นคำแนะนำที่เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคล แล้วก็ทำให้มั่นใจมากขึ้นว่าการศัลยกรรมที่จะมาถึงต้องออกมาดีแน่ๆเลยค่ะ ค่ะหลังจากได้ปรึกษากับคุณหมอนะคะอาจารย์ก็ตัดสินใจที่จะทำศัลยกรรมในวันพรุ่งนี้ค่ะ จากตอนแรกที่ plan ว่าจะทำเป็นคิวประมาณเดือนหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคุณหมอทำให้มั่นใจมากขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการค่ะ ค่ะงั้นไว้เจอกันมาทำศัลยกรรมนะคะ ค่ะวันนี้เราก็มีนัดทำศัลยกรรมจมูกตอน 11 โมงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงนิดๆแล้วค่ะ คุณหมอจะนัดมาโรงพยาบาลก่อนประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งเพื่อที่จะได้มา consult กับคุณหมออีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปชั้น 5 เพื่อไปพบคุณหมอแล้วก็เปลี่ยนชุดเตรียมทำศัลยกรรมกันแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะ 11 โมงแล้วนะคะ เราก็ปรึกษาคุณหมอเสร็จแล้ว แล้วก็เปลี่ยนชุดแล้ว ตอนนี้เรากำลังเข้าห้องผ่าตัดกันแล้วค่ะ ตื่นเต้นมากเลยไปกันเลยค่ะ
คือตอนนี้ไม่ได้รู้สึกมึนหรือว่าอะไรอาจจะมีมึนนิดเดียวค่ะแต่ที่เหลือก็สบายมากค่ะไม่ได้เจ็บคออะไรด้วยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็กำลังรอคุณหมอมานัดดูอาการอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วหลังจากนั้นจะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ